โฮโฮโฮชุด RP ใหม่โคตรสวย Collaboration ระหว่าง BoBoiBoy กับ PUBG และสุดท้ายแล้วโหมด Gear Front กลับมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอน สวัสดีครับกับอีกผมอีกครั้งนะกับช่องKappaBoi และใช่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่นะ จริงๆก็ไม่ได้อัพ patch อะไรมากมายหรอกมันก็คือ patch เดิมนั่นแหละ แต่เพิ่มเติมก็คือ 1 RP ใหม่นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดฟรีที่ดูค่อนข้างเก๋เลยนะ ชอบมาก กระเป๋า น่ารัก อวตารที่ห้อย emote ฟรี อันนี้เก๋ดี อันนี้กวนตีนดี ชอบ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  <laughs> Flashbang สวยดี ชุดฟรีอีกหนึ่งชุดนะครับ ตัว emote แดงใน Elite และ buggy นะ นานๆทีจะมีรถ buggy นะ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ปืนฟรีนะครับ UMP DBS สำหรับ Elite และสุดท้ายแล้วนะครับ RPM 50 ที่ค่อนข้างดูดีเลยนะ ชอบตัวชุดมวยมากๆ เก๋ดี เก๋ดี ชุดลิงก็ไม่แพ้กันนะ แต่ก็ยังไม่ใช่แนวเท่าไหร่ชอบมวยมากกว่านะครับ ส่วนของแรกก็มีเครื่องบินเหมือนเดิมเหมือนเคย ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก และสามารถแลกเป็นตัวชุด RP 50 อีกอันหนึ่งได้ ถ้ายังไม่มีอะนะ แล้วก็มี M24 แต่นั่นก็ยังไม่หมดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ ชุดที่ผมใส่อยู่นั้นจะเป็นชุดของ PUBG Mobile X BoBoiBoy นะฮะ ซึ่งมันก็คือแอนิเมชันจากฝั่งมาเลก็มีการ collab กับตัว PUBG นี่แหละ และเอาชุดมาแจกกันด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นตามปกติก็จะได้ชุดแล้วก็ของเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเช่าไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นจนครบ 7 แมตช์จริงๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนหัวของ BoBoiBoy และถ้าถึง 10 แมตช์ก็จะได้ Ocean Crystal และตัวคลาสสิกอีกด้วยโคตรดี แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับสำหรับคนที่ติด top 5 ได้ถึง 7 ครั้งนะครับ ก็จะได้ทางด้านของตัวชุด BoBoiBoy และถ้าถึง 10 ครั้งเมื่อไหร่ก็จะได้ตัว Supply Crate อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดแจกฟรีที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็ดูเท่ดีนะ เอาจริงๆเหมือนชุดสุ่มมากๆเลย แต่เป็นของฟรีนะครับ แจ่มเลยกำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย โหมด Gear Front กลับมาแล้วและกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัว skill ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งมันเป็นการดัดแปลงที่ค่อนข้างดีเลยแหละเอาจริงๆนะครับสำหรับบาง skill นะครับมีการมัดรวมกันให้กลายเป็น1 skill เดียวนะครับ อย่างเช่นตัวกระเป๋าและตัวค้นหากล่อง Supply Crate นะครับ มันกลายเป็น1 skill เป็นที่เรียบร้อยนะ สามารถใช้ควบคู่กันได้เลยและบอกเลยว่าผมชอบกระเป๋ามากๆ เพราะ1เลย มันสามารถกาชาปืนได้นะ ถ้าว่ามันยังเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถกาชาปืน AirDrop ได้นะ บอกเลยว่าโคตรดีแล้วสามารถกาชาได้ถึง 10 รอบเหมือนเดิมเลย แต่ขนาดกระเป๋านั้นจะไม่เพิ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือเราสามารถกดสแกนหาตัวกล่อง supply ระดับสูงได้ในระยะ 135 เมตรนะครับ บอกเลยว่าแจ่มเหมือนกัน แจ่มเหมือนกันแน่นอน อีก skill หนึ่งนะครับที่มีการผสมผสานนะก็จะเป็นทางด้านของตัว Vehicle Airdrop นะครับหรือ Airdrop ตัวรถ ซึ่งจากเดิมนะครับที่สามารถเรียกรถมาได้เฉยๆ กลายเป็นว่าไปผสมผสานกับตัว skill ที่สามารถดูโซนได้อีกด้วย บอกเลยว่าใครที่มี skill นี้นั้นจะมีประโยชน์ต่อทีมมากแน่นอนนะครับ แต่พอมี 2 skill ที่หายไปแล้วก็ต้องมี 2 skill ที่เพิ่มเข้ามา 1 เลยนะครับ Camel Suit หรือก็คือตัวชุดเกลิวสูทนั่นเอง ที่จะทำให้เพื่อนๆนั้น ปีนไต่ว่ายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถเดินไปมาได้พริ้วกว่าเดิมนะ บอกเลยว่าสำหรับสาย Attacker ไม่ควรพลาดเลย แต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ มันก็ยังเป็นเหมือนชุดเกลิวอีกด้วยนะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถพรางตัวได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว Player Launcher นะครับหรือก็คือตัวแคปซูลที่จะยิงตัวเพื่อนๆนั้นไปอย่างท้องฟ้าและบินไปในตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการนั่นเอง ซึ่งก็สามารถบินไปทางด้านของตัวหอคอย สะพาน หรือแม้แต่ตึกสูงๆก็ยังทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็แลดูมีประโยชน์เหมือนกันนะ ดูน่าสนุกดีนะเอาจริงๆแต่ถามว่า skill เดิมๆยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ ก็ยังมีบางอันนะที่ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเช่นตัวบอลลูนหรือตัว smoke ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่จะมี 2 อันที่มีการเพิ่มเติมและทำให้มันดีขึ้นนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวทางด้านของตัว Trace ที่จะทำให้เมื่อเรายิงโดนศัตรูนั้น นอกเหนือจากการ mark แล้วนะครับ จะทำให้เรารู้อีกด้วยว่าศัตรูนั้นมีเลือดเหลือเท่าไหร่ มันบอกอย่างชัดเจนเลยนะ อันนี้คือโคตรดี และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนอื่นในตี้เราเห็นด้วยเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกง และ skill สุดท้ายนะครับที่เป็น skill ยอดนิยมเลยก็คือตัว Black Market ซึ่ง Black Market ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นมาเราก็มีโทเก้นที่จะสามารถเอาไปซื้อของได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราจะสามารถเอากล่องแบบฟรีๆได้เลยนะ เห็นกล่องดำๆนั่นหรือเปล่าครับ เพื่อนๆสามารถแลกกล่องนั้นได้ฟรีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สามารถได้รับมากสุดถึง 2 ครั้งด้วยกัน และจะเหมาะมากๆเมื่อเราคืนชีพมาใหม่ และยังไม่มีปืนที่ดีขนาดนั้น เราก็สามารถมาเอาของฟรีได้เลย แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสะสมตั๋วในระดับหนึ่งแล้วน่าจะประมาณ 100 ตั๋วมั้งถ้าจำไม่ผิด เพื่อนๆก็ยังสามารถแลกของจาก AirDrop ได้อีกด้วย ไอ้กล่องฟ้าๆนั่นแหละครับ ก็คือของจาก AirDrop บอกเลยว่าโคตรโกงเหมือนกัน ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันนะครับกับอัปเดตครั้งนี้นะครับ มีของเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วู้